สวัสดีค่ะ เราจะพาทัวร์ที่บ้าน ไปกัน ไม่เอาอย่าเพิ่งมาตอนในตอนนี้ ไม่ถึงก็พาไปเดินเที่ยว ดู ไปไปไป เรามีแก๊งนำทัวร์มาด้วย นำแนวลงไปก่อน แบบแบบ ดูไม่เสร็จเป็นค่ะก็จะเป็นหมา ที่ขี้กุมาก เดี๋ยวว่างๆนะคะจะพาไปดูหมาที่กัดแล้วสีนะ หมาอะไร นะ มาเดินเล่นอยู่แถวนี้นะ อ่า ไปไปไปแฉะและแฉะ แฉะเลี้ยวโค้งสิครับ แฉะแฉะแฉะเลี้ยวโค้งสิครับไปก่อน โอเคค่ะนะ อันนี้ก็จะเป็นลานจอดรถนะคะอันนี้ก็จะเป็นรถของพนักงาน นะคะที่จะเอาของมาส่ง นี่ก็จะเป็นรถสิบล้อค่ะเป็นรถพ่วง หรือเปล่าวะ อะไรวะ รถสิบล้อ เออรถพ่วงรถสิบล้ออ่ะ อ่าอันนี้ก็รถ รถอะไรเอ่ย ทอยออกไหม ก็รถเองก็ ทำไมเอ้ยเราเหยลอยชายตรงนั้นน่ะ ไม่ใช่เอ้ยเราเหยลอยชายไม่ใช่เหรอ ทำไมเอ้ยเราเหยลอยใจจังเลยนะ